สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมก็มีปัญหามาฝากเพื่อนๆครับ นั่นก็คือปัญหาประตูเลื่อนนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยฟืดเลื่อนยากเลื่อนลำบากครับ แต่ประตูเลื่อนที่ผมนำมาทำในคลิปนี้นะครับ เป็นประตูเลื่อนแบบแบบต่ำนะครับ ไม่ใช่ประตูใหญ่แบบสูงนะครับ ก็จะเป็นประมาณประตูที่เราสามารถยกได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูวิธีการแก้ไขและก็เปลี่ยนล้อประตูเลื่อนกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาวัดขนาดล้อกันก่อนครับว่าล้อเดิมเนี่ยเขาใช้อยู่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ล้อนี้ที่เราวัดได้นะครับ ก็จะอยู่ที่สองนิ้วครึ่งครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ซื้อล้ออันใหม่มาแล้วนะครับ มีขนาดสองนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครับตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาตัวละเก้าสิบบาทครับ ส่วนถ้าเป็นขนาดสามนิ้วนะครับ ก็จะมีราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ล้อที่ฝืดนะครับ ก็จะเป็นล้อที่อยู่ด้านในสุดของทั้งสองฝั่งครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนล้อกันเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการนะครับ ยกประตูขึ้นครับ มันจะยกได้นิดหน่อยนะครับ แล้วเอียงล้อมาด้านหน้า แบบนี้ครับเมื่อล้อออกมาจากรางด้านล่างแล้วนะครับ ด้านบนเนี่ยมันก็จะสามารถเอียงออกจากล้อประคองได้ครับ แต่ถ้าล้อที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นล้อด้านนอกเราก็ไม่จำเป็นต้องยกออกจากรางนะครับ เราก็หาอะไรหนุน แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนล้อได้เลยครับเราจะใช้ประแจนะครับ จับทั้งสองด้านแล้วก็คลายน็อตออกครับ เมื่อเราคลายน็อตตัวเมียออกได้แล้วนะครับเราก็ต้องหาเหล็กมาตอกส่งนะครับ เพื่อให้น็อตตัวผู้เนี่ยถอยหลังและออกมาครับ ตอนประกอบล้อนะครับ ผมก็จะหยอดน้ำมันที่ตรงปลายน็อตนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าการถอดในครั้งหน้าจะได้ถอดได้ง่าย ๆนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นสนิมแล้วก็จะทำให้เกลียวเสียครับ เมื่อเปลี่ยนล้อใหม่แล้วนะครับ ประตูก็เลื่อนได้อย่างไหลลื่นเลยครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ